ผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม เจอกันวันนี้ก็ เรามาตาม การหาหลักร้อยจาก เลขร้อยมาลัยกันนะฮะ เอาเลข8ตัวนะ หลัก รางวัลที่1ทั้ง6ตัวแล้วก็2ตัวล่าง เป็น8ตัวแล้วก็ร้อยมาลัยลงมานะเอาแถวที่ นับแถวแรกแถวตั้งนะแถวที่2แถวที่3เอาแถวที่3นะ บางทีได้4ตัวบางทีได้5ตัวเข้าหลักร้อยนะ อยู่ในนั้นแหละหลักร้อยมีนะอ้าว เราจะตัดลงมาให้เหลือสั้นๆ เอาสัก2ตัวตามชมครับผม แหมวันนี้ลมดีนะกินกระดาษ ปิวแล้วตามเก็บเลยนะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692อยู่ในช่วงถามข่าวกันอยู่นะ253603รางวัลที่1อยู่ในมือใครบ้างนะ79เลขล่างนะ20,000รางวัลนะเนี่ยเลขล่างเนี่ย79เนี่ยใครไม่รู้นะ ประมาณ20 ล้านบาทนะฮะ งบประมาณจ่ายเฉพาะเลขล่างนะ แสดงว่ามีคนถูกเลขล่างหลายตัวหลายคนแล้วฮะ79เลขหน้าก็975 900เลขหลังก็382แล้วก็703นะ เรามาตาม สูตรจับ110หน่วยนะ หลัก10เราจับไปแล้วนะ หน่วยบวก3 6 7 8 9 0จะต้องมา1ตัวนะ6 7 8 9 0แล้วก็ใช้เลข3เดินรหัสไป6ตัวนะ3 6 9 2 5 8เอาตัวที่มันชนกันมานะชนกันที่698 698จะต้องมานะ เรามาดูเลขหลัก ร้อยนะ2 5 3 6 0 3 7 9เลข8ตัวนะ บวกร้อยมาลัยกันชั้นที่1ชั้นที่2นะเอาชั้นที่2ชั้นที่2ก็ชนกันหลายตัวนะ5กับ5ได้3 5 6 7 9ก็จะเป็นเลขหลักร้อยนะทำยังไง ทำให้ดูหน่อยเดี๋ยวทำให้ดูนะทำใส่หน้านี้เลย ร้อยมาลัยนะ แถวที่หนึ่ง เดี๋ยวปากกาจะกินกระดาษนะกระดาษจะลมจะมากิน กระดาษนะฮะ ชั้น แถวที่หนึ่งนะฮะ แถวที่สองเราแถวนี้นะฮะ แล้วก็สรุปมาเราบวกกันลองดูนะ9บวก7เป็น16ช่วยกันบวกหน่อยนะครับผม7บวก3เป็น0 3 0ก็ได้3 0 6ก็ได้6 6 3ก็ได้9 3 5ได้8 5 2ได้7 7 8 9 6 3 0 6เอา6 0ได้6 0 3ได้3 6 3ได้9 6 9ได้5 9 8ได้7 8 7เป็น5แถวที่หนึ่งนะแถวที่สองเราแถวนี้นะ ชนกันสองตัวครับผม ก็จะได้ตัวเลขที่ หลักร้อยนะ เราจะเขียนลงตรงนี้เลยนะ หลักร้อยเท่ากับ3 5 6 7 9ถ้าหลักร้อยอย่างนี้นะ ต่อไปหลักสิบแทนตรงนี้นะหลักหน่วย หลักร้อยเป็น6ตัวที่น่าจะมานะ6 7 8 9 6 5 3ถ้าหลักร้อยเปลี่ยนนะจะมาอยู่ที่5กับ3 7กับ9นะ3 5 7 9ได้4ตัวนะ ถ้าตัดดีก็คงจะไม่ได้มากไปกว่านี้นะ 5 กับ 3แรงนะ หลักร้อย เดี๋ยวรอดูหลักหน่วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะลงหลักหน่วยให้ทางนี้นะฮะหลักหน่วยลงทางนี้ เราเอาหลัก10ไปแล้วนะ10คือ6 7 8 9 0สำคัญอยู่ที่หลัก10นี่แหละนะฮะ6 8 9 FC ชอบหลักร้อยตัวไหนก็ ลองตัดดูนะ3 5 6 7 9 5ตัว ตัดออก4ตัวเหลือตัวเดียวได้ไหมนะครับผม หลักร้อยก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราค่อยมาวางหลักสิบ สำหรับหลักสิบนี้ก็เข้ายาวนะ หลักสิบเข้ายาวงวดที่แล้วนะ89012หลักสิบนะ เข้าที่0นะครับผม นี่89012เข้าที่0อ้าว063เข้า95ไหมนะ67890เข้าที่9นะ เราจับ3ตัวได้นะ เดินรหัสเดี๋ยวจะเดินลองดู ใช้หลัก5เป็นรหัสนะ581470 3ชนกันที่ตัวไหนนะ ชนกันที่8นะ อ้าวชนกันที่8ตัวหนึ่ง 1ตัวหนึ่งนะ8 1 0ตัวหนึ่ง เห็นไหมชน810นะ ออก0นะ3ตัวตัวนี้จะชนตัวไหนลองดู เดินรหัส3นะ369 258ได้ตัวไหนนะได้6ตัวหนึ่ง 7ไม่มี8มีนะ9มีนะ เห็นตรงไหน9เอาตรงนี้นะ869นะ689ติด9นะเห็นไหมเห็นไหม3ตัวชนอ้าว79 063ได้ไหมนะ9 925 814 ออก63ไม่ชน6นะ ก็มีพลาดเหมือนกันนะถ้าไม่ชนนะ เห็นไหม แต่ถ้างวดนี้ชนไหม44ออก79 470 369 709นะ7อ้าว7นี่เห็นไหมมาแล้ว7 0แล้วก็9เข้าที่7นะฮะ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะครับผม ตัวชนก็เป็นตัวเด่นตัวนั้นก็เป็นตัวรองไปนะอ้าว งวดนี้ก็6 8 9นะ ไม่จับ6ก็จับ8จับ9นี่แหละตัวเด่นนะ พอเห็นเขาของมันแล้วว่า10จะมาตัวไหน หมดเวลาพอดีครับผม ทำหลักร้อยได้ทั้ง ชมทั้งหลัก10หลักร้อยหลักหน่วยหลักร้อยหลัก ทำหลัก10ชมทั้งหลักร้อยได้นะเห็นไหม ร้อยก็3 5 6 7 9นะ10ก็6 7 8 9 0ต่อไปรอหลักหน่วยอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราจะลงฝั่งนี้ หมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว